บาทค่ะสาธุค่ะคุณครูรัตติยาเหมือนวาจาค่ะท่านทำบุญมา 2,000 บาทเช่นกันค่ะขออนุโมทนาบุญค่ะแล้วก็คุณจินตนาละอองสิริวงศ์ค่ะ 1,000 บาทค่ะขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยค่ะ บุญภูมิค่ะ100 บาทค่ะท่านผู้อำนวยการสุภเลิกษ์พายงาม100 บาทค่ะท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์สุนทรสุข500 บาทค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะวันนี้ค่ะสาธุค่ะยังต่อบุญได้อีกนะคะเพราะว่านอกจากเตียงนอนพยาบาลแล้วเตียงทำแผลแล้วยังขาดในส่วนของอุปกรณ์ทำแผลด้วยใช่ไหมคะครูเจนขาเดี๋ยวต้องให้ครูเจนมาอ้อนสักนิดนึงแล้วนะคะว่ายังขาดเหลือในส่วนตรงไหนที่เราจะต้อง ขอสนับสนุนเพิ่มอีกในส่วนตรงนี้ค่ะก็วันนี้ทำบุญแล้วอิ่มบุญแล้ว เสร็จพิธีแล้วเชิญรับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะที่หอประชุมรัตติพัฒน์ค่ะสำหรับวันนี้เรามาทำบุญอิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันค่ะ ค่ะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะขอพวกเราปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการนิคมเจริญศรีค่ะ
ครับตอนนี้ คณะครูเก่าเก่านะครับ มาเป็นขวัญใจแล้วก็ได้ร่วมถ่ายรูปกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นคณะครูเก่านะครับ ครูฐานิดาเย็นทรัพย์นะครับท่านมาร่วมงานแล้วก็
ซึ่งวันนี้นะคะการอดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรเช่นกันนะคะ และท่านก็เคยเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยด้วยค่ะและวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์แต้มโคกสูงด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้ท่านมาร่วมทำบุญกับเราด้วยค่ะ ค่ะอดีตท่านก็เคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรเช่นกันค่ะแล้วก็ท่านคุณครูอาวุโสวันนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณครูอาวุโสด้วยค่ะวันนี้ครูอาวุโสหลายท่านเลยค่ะที่เกษียณอายุราชการไปแล้วท่านได้มาร่วมทำบุญและต่อยอดต่อบุญให้เราถึง 12,500 บาทด้วยกันนะคะคุณครูที่เกษียณอายุราชการไปแล้วทั้งที่ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และท่านที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะท่านก็ ตอนนี้เราก็ได้วัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมในส่วนของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะวันนี้คุณครูหลายท่านเลยค่ะที่มาร่วมทำบุญกับเราค่ะ
ท่านผู้อำนวยการปัจจุบันและอดีตท่านผู้อำนวยการอีก 4 ท่านนะครับ ตอนนี้ ครับผู้อำนวยการสมศักดิ์สุนทรสุขผู้อำนวยการนิคมเจริญศรีผู้อำนวยการสม ศักดิ์แต้มโคกสูงนะครับ และท่านผู้อำนวยการวิทูลวงอินนะครับ
ขออนุญาตนะคะหากเอ่ยนามไม่ครบทุกท่านค่ะแต่ว่าพวกเรามีความปลื้มใจมากเลยค่ะที่คณะผู้บริหาร
แล้วก็ท่านผอ. สุภฤกษ์พายงามนะครับ ท่านผู้อำนวยเก่าได้ใหม่ได้มาร่วม ครับ
คณะคุณครูอาวุโส ได้มาพบปะพูดคุยสังสรรค์กันในวันนี้กับคณะคุณครูในปัจจุบันซึ่งโรงเรียนภัทรบพิตรของเราก็ได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารหรือคณะคุณครู
ครับต่างก็ ครับดีใจกันนะครับได้มีคณะครูเก่า ครับ ท่าน
ตามกาลเวลานะคะตอนนี้ ก็พบปะพูดคุยกันไปก่อนนะคะ อีกสักครู่เราจะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของพิธีการค่ะ
ครับทางดีใจนะครับคณะครูเก่ามาเยี่ยมเยียนนะครับ
ยังมีเก้าอี้ที่ว่างอยู่นะคะ ตรงเก้าอี้นวมเก้าอี้ทางด้านหลัง โซฟาไม้ตรงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะเราจะเข้าสู่ในช่วง
ครับ พยาบาลนะครับ
ในนามโรงเรียนภัทรบพิตรขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการกิตติศักดิ์วิทยาเดชค่ะวันนี้ท่านมาร่วมทำบุญกับเราด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ท่านผู้อำนวยการสามารถต่อบุญได้นะคะ
ขอบพระคุณครับ
วันนี้เรายังขาดในส่วนของวัสดุอุปกรณ์เตียงทำแผลเตียงพยาบาลในส่วนตรงนี้อาคารพยาบาลหลังนี้สามารถรองรับได้ถึง 6 เตียงด้วยกันค่ะต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการกิตติศักดิ์วิทยาเดชด้วยค่ะสาธุค่ะท่านได้
ครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้อำนวยการคน กิตติศักดิ์วิทยาเดชนะครับผู้อำนวยการเก่ามาร่วม
วันนี้ด้วยค่ะอดีตท่านเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ
ในการกิตติศักดิ์วิทยาเดชนะครับ ผู้อำนวยการ
เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะตอนนี้ที่เก้าอี้รับรองเรายังว่างอยู่นะคะเรียนเชิญที่เก้าอี้ได้เลยค่ะอีกสักครู่เราจะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของพิธีสงฆ์ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับผม หนึ่งครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ประเทืองประโมทิโตค่ะท่านได้ร่วมต่อบุญกับเราด้วยค่ะขออนุโมทนาสาธุบุญค่ะ
ให้ชมแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับมีคณะครูเก่าแล้วก็ ครูใหม่
นมัสการพระคุณ ในพิธีท่านผู้อำนวยการนิคมเจริญศรีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตร คณะผู้พฤศจิกายน 2567 เป็นวันดีเป็นวันมหามงคลยิ่ง โรงเรียนภัทรบพิตรได้กำหนดทำพิธีทำบุญขึ้นอาคารพยาบาลหลังใหม่ และพิธีเปิดป้ายอาคารพยาบาลในชื่อว่า อาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตร จากความร่วมมือร่วมใจของคณะศิษย์เก่าคณะครูผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา 45 ปีสร้างอาคารพยาบาลหลังใหม่ ซึ่งทดแทนหลังใหม่ในวันนี้ค่ะ โอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระ ธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าศิลาทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการ เรียนภัทรบพิตรเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแด่พวกเราชาวเทาเหลือง ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัยขอ ประนมมือ
สงฆ์ที่ท่านดำรงพระพุทธศาสนา กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับอิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธัง ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัม
สังฆังสรณ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท วิลโสยะถา
จตุปัจจยาทีนี้ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น และภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น และภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
อาคารพยาบาล ภัทรานุสรณ์ของโรงเรียนภัทรบพิตรในวันนี้ ผมขออนุญาตรายงานความเป็นมาของอาคารพยาบาล ภัทรานุสรณ์ดังนี้ สืบเนื่องมาจากการประชุมคณะศิษย์เก่า ครูและผู้ปกครอง ปีการศึกษา 2566 มีมติที่ประชุมให้จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา 45 ปี โรงเรียนภัทรบพิตรขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เพื่อระดมทุนจัดสร้างอาคารพยาบาลหลังใหม่ ทดแทนอาคารพยาบาลหลังเก่าที่ชำรุดและได้รื้อถอน เพื่อใช้พื้นที่ในการจัดสร้างอาคารหอประชุม โรงอาหารหลังใหม่ และได้รับเงิน ผ้าป่าการศึกษาครั้งนี้ประมาณ 680,000 บาทถ้วน ทางโรงเรียนภัทรบพิตรจึงได้นำเงินที่ได้จาก การระดมทุนผ้าป่า 45 ปี สมทบกับเงินรายได้ของสถานศึกษา มาดำเนินการจัดสร้างอาคารพยาบาลหลังใหม่ ในวงเงิน 1 ล้านบาท การก่อสร้าง เป็นอาคารพยาบาลชั้นเดียว มีอุปกรณ์ การพยาบาลสามารถรองรับผู้ป่วย ได้ 7 เตียง มีห้องน้ำ 3 ห้อง ทางลาดสำหรับรถเข็นผู้ป่วย ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 870,000 บาทถ้วน บัดนี้อาคารพยาบาลได้สำเร็จ เสร็จสิ้นแล้ว มติที่ประชุมได้ตั้งชื่อว่า อาคารภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตร โดยกำหนดพิธีทำบุญขึ้นอาคาร และพิธีเปิดป้ายเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณีนิยม ในวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:09 น.บัดนี้ได้เวลาเป็นอันมงคลฤกษ์แล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน ได้เปิดป้ายอาคารภัทรานุสรณ์ และให้โอวาทกับแขกผู้มีเกียรติต่อไปครับ กราบเรียนเชิญครับ
ผู้บริหาร คณะ ครูอาวุโส คณะผู้บริหาร ครูบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนภัทรบพิตรและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมมีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานเปิดอาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์ในวันนี้ ดังที่ทราบกันดีแล้วว่า ทางศิษย์เก่า ครูอาวุโส ครูและนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรได้จัดงานผ้าป่าการศึกษา 4-5 ปีภัทรบพิตรเพื่อระดมทุนก่อสร้างอาคารพยาบาล ได้เงินบริจาคจากทุกภาคส่วน เพื่อนำมาก่อสร้างอาคารหลังใหม่ และบัดนี้การก่อสร้างอาคารพยาบาล ได้แล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการแก่นักเรียน และบุคลากร ซึ่งนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ในอันที่จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัย ของชาวทองเหลืองทุกคน ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ขอขอบคุณท่าน เจ้าของทุนทรัพย์ทุกท่าน ขอบคุณคณะทำงานทุกฝ่าย ที่มีส่วนช่วยในการก่อสร้างอาคารแห่งนี้สำเร็จ ลุล่วงตามที่ตั้งเป้าหมายไว้กับผม ขอเปิดอาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์ณบัดนี้ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปท่านประธานจะได้ชักผ้าแพรคลุมป้ายชื่ออาคารพยาบาลค่ะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะด้านหลังท่านประธานค่ะคุณครูอาวุโสขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารทุกท่านด้านหลัง ท่านประธานค่ะอย่าเพิ่งดึงค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวนะ
ทุกท่านโปรดยืนขึ้นค่ะ
ต้องหาเก้าอี้ให้พระเจิม
เราจะมาร่วมเปิดป้ายอาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตรพร้อมกันค่ะเรียนเชิญท่านประธานชักผ้าแพรค่ะ เอาละค่ะเราเปิดป้ายอาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตรเป็นทางการแล้วค่ะ โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์ พระคุณเจ้าได้เจิมป้ายและประพรมน้ำมนต์ค่ะ บัดนี้อาคารพยาบาล ภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตรได้เปิดป้ายและเปิดอาคารอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ยืมเช็ดมือ หน่อย เดี๋ยวเอาทิชชู่ให้หน่อย
เพื่อความเป็นสิริมงคลขอพวกเราชาวไทยปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในนามโรงเรียนภัทรบพิตรต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนิคมเจริญศรีท่านผู้อำนวยการวิทูลวงศ์อินทร์ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์สุนทรสุขการเปิดป้ายในวันนี้ค่ะอาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตรค่ะในนามคณะครูคณะนักเรียนต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับพิธีเปิดป้ายเปิดอาคารและพิธีทำบุญก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วหลังจากนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารด้วยกันที่หอประชุมลติพัฒน์ค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุภเลิกษ์พลายงามค่ะได้มอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับท่านประธานด้วยค่ะ
ครับสำหรับของที่ระลึกที่จะมอบให้นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันรำข้าว นะครับที่ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยคุณครูประภาวดีนะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นผู้จัดทำขึ้นนะครับในโอกาสนี้ โรงเรียนภัทรบพิตรโดยผู้อำนวยการสุภเลิศแพรงามจะได้มอบผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าว
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บรรณาการที่มาร่วมในวันนี้นะคะเป็นเกียรติบันทึกภาพกับคณะคุณครูท่านค่ะร่วมรับประทานอาหารที่หอประชุมรัติพัฒน์ค่ะคณะคุณครูด้วยนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคณะคุณครู
นะครับ
ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันที่หอประชุมรัติพัฒน์ค่ะในส่วนของพิธีเปิดป้ายอาคารและเปิดอาคารภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตรได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ167ค่ะฉะนั้นให้ถือเอาวันนี้เป็นวันเริ่มก่อสร้างแล้วกันนะคะสำหรับอาคารพยาบาลภัทรานุสรณ์โรงเรียนภัทรบพิตรค่ะเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2567